สวัสดีค่ะ นักเรียนป.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้ววันนี้ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้คุณครูจะขึ้นหน่วยที่ 2 ให้กับเด็กๆนะคะ ชื่อหน่วยว่ารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติศาสนา พระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เราควรปฏิบัติตนอย่างไรในการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประเทศไทยเรานะคะ มี3สถาบันสำคัญที่เป็นหลักของประเทศ ได้แก่ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ดังนั้นในแต่ละปีจึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทั้ง3 ในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราจึงควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสม เพื่อแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรักในความเป็นไทย โดยสามารถปฏิบัติตนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ได้หลายอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รูปภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ จะเป็นภาพกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติค่ะ ส่วนภาพนี้เป็นการปฏิบัติตนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับศาสนาค่ะ ภาพนี้จะเป็นการปฏิบัติตนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ นอกเหนือจากตัวอย่างที่ครูเอามาให้นักเรียนดู นักเรียนคิดว่าเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์อะไรได้อีกบ้างคะ คำตอบนะคะ เช่น เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ อย่างถูกต้องเหมาะสม เช่น การรดน้ำดำหัวในวันสงกรานต์ การปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ หรือการบำเพ็ญประโยชน์ส่วนรวมในวันสำคัญ เช่น บริจาคโลหิตในวันพ่อ ร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในวันแม่ค่ะ ทราบไหมคะว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไรในการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นที่ยึดเหนี่ยว และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย ทางรัฐบาลจึงกำหนดให้มีวันสำคัญเกี่ยวกับชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อให้คนไทยระลึกถึงความสำคัญ และปฏิบัติตนเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ร่วมกันสืบทอดพระพุทธศาสนา และแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ตัวอย่างวันสำคัญเกี่ยวกับชาติ เช่น วันจักรี ตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปี อันเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และเป็นวันครบรอบการก่อตั้งราชวงศ์จักรี วันรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันรัฐธรรมนูญ เพื่อเป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 7 ที่ทรงพระราชกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2475 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 เพื่อเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ฉบับแรกของประเทศไทยค่ะ ตัวอย่าง วันสำคัญเกี่ยวกับศาสนา เช่น วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 วันเข้าพรรษา ตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 วันออกพรรษา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ตัวอย่างวันสำคัญเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ เช่น วันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีค่ะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีค่ะ วันปิยมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปฏิบัติกิจกรรมที่เกี่ยวกับวันดังกล่าว เพื่อให้เราเกิดความภาคภูมิใจ และสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างถูกต้องค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจการเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับชาติศาสนากันบ้างหรือยัง ไปศึกษากันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ